โซลินเปิดในเล่ สร้างแกนไม้กฤษณะกับก็ อันนี้เจาะรูแล้วก็หยอดเจือ สั้นกระตุนแล้วก็ เอาไม้ใส่ไปนะครับ อันนี้ก็ชูสุดมือนี่ก็ตำหนังร้านขึ้นไปข้างบน ก็ตำหนังร้านขึ้นข้างบนก็ ยังมีด้านล่างอีกด้านด้านล่างประมาณหนึ่งเมตร เอ่อแต่ว่าตอนใหญ่ แต่ตอนใหญ่มันตอนข้างบนก็คือไม่ต่ำนะครับ นี่ก็ให้เปิดเปิดเลย คราวนี้เศร้าตอนทำหนังร้านนะครับอ่านี่เศร้าตอนทำหนังร้าน ก็ เอ่อนั่นก็อีกเศร้านะครับ ก็ทำหนังร้านขึ้นไปด้านบน ก็ตีเป็นแปลนก็เป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่ ตีแรกแฟนกวดนะครับ ซึ่งกระดานบนมีอีกตัวคือได้ทดลองไว้ช่องตัวก็ก้าวแขนดีครับ ก็นี้ก็เศร้าอ่าทางนี้ก็เศร้าเดี๋ยวมาปัก แล้วก็มัดหนังร้านขึ้นไปนะครับคราวนี้ หนังร้านทำร้านนู่อ่า อีก อีกสักนึงประมาณหนึ่งเมตรนะครับอันนี้ก็ได้หยดเชื้อไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันมีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับตัวเก่าก็เข้าแขนแล้ว แต่ว่ากระตุ้นเปิมนะครับเพราะว่ากระตุ้นหน่อยๆใส่เชื้ออ่อนไปอีกหนึ่งกันนะครับใส่เชื้ออ่อนไปอีก อ่า ใส่เชื้ออ่อนก็เพิ่มความเข้มข้น ครับ ก็ใช้เชือกผ้านะครับมันมันจะมัดอายเชือกผ้าก็เชือกนี้มารวมน้อยๆกันเออรวมเอ่อกระไล่เส้นเหมือนกันเชือกนี้มัดข้างหลัง ตีสูงใจเชือกผ้านะครับ นี่ก็ชูชุดมือนะครับ ก็ตั้มมุมนี้ประมาณสักเม็ดครึ่งนะครับจากนี้ขึ้นไป ก็เม็ดครึ่ง ในช่วงนั้นเหมือนมันเป็นตอนเล็กนะครับเจาะ ด้านเดียวก็เกือบตาลุแล้วก็คือ เอ่อก็เลยไม่ตั้มนะครับก็ไม่ตั้ม แต่ทำไปสักจากนี้ขึ้นไปประมาณเม็ดครึ่ง เม็ดครึ่งนะครับก็ยืนบนนี้ได้แล้วนะครับยืนบนนี้ก็ เอ่อ กระตุ้นได้นะครับ คราวนี้ก็อีกตอนนะครับอีกตอนตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เอ่อยังไม่ทัดนะครับยังยังกิ่งโดกับเอ่อ ยังมีกิ่งดันตาตก จริงๆไม้ ใกล้ได้แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเอ่อแต่ว่าด้านบนผมยังทำไม่เสร็จ นี่ก็เพิ่งทำ เพิ่งทำเสร็จไป ก็เปิ่นๆมาเลยเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็แบบ จำลองนะครับแบบทดลองตอนใหญ่ แต่ว่าโดยเฉลี่ย ตอนใหญ่ เจาะรูเจาะ ประมาณว่าไม่ลมก็คือเจาะเป็นรูใหญ่ สมมติว่าหน้าแปดนิ้วต้นไม้เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วก็คือเราใช้ตัวนี้เป็น กาเฉลี่ยได้นะครับกาเฉลี่ย ก็คือย้ายมันลม กระเจาะเป็นรูใหญ่ใส่เชือกหมากนะครับ จริงๆพวกหมอน่าจะ ซ่องกืบจริงๆตัวนี้น่าจะไม่มีนะครับ อันนี้มันแก่ไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ปลื้มนะครับนะ อันนี้ก็แบบตัดลงไหมนะครับแบบตัดลงตัดเหล็ก ใส่เชือกแก้มก้น เปิดเข้ามาอะไรเพิ่มเติมนะครับตั้งแกนไม้มีตำราผมลงวิดีโอ แต่เป็นแกนไม้แต่ว่า แกะชิ้นไม้ออกไปใกล้นะครับ ก็ ไม่ได้ก่อนต้นกับแต่ซับเอาผิวด้านนอกมันก็คือ ก็มีรายได้ ก็ ตึงก็ต้องกระตุ้นเพิ่มนะครับ ก็ทดลองให้ตกน้ำมันออกน้ำมันตีดีเป็นแกนตีดีนะครับ การรายได้เวทีนะครับแต่ว่าทดลอง นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เจาะเป็นช่องรูนะครับ โดยธรรมดาก็คือเขาจะเจาะเป็นรูเดียวแบบนี้นะครับแต่ว่าผมเจาะช่องช่องรู ก็ร้อยแปดพันวิธีนะครับ ตั้งแกนไม้กฤษณะ นี่ก็เจียกแต่ว่า มัด ทำบางด้านนะครับ ก็เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับเก้าอะไรคลิปเพิ่มเติม ได้ลงวิดีโอไว้จำนวนมากแล้วนะครับเรื่องสร้างแกนไม้ นี่การ์ตูนหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือน ก็ สั้นการ์ตูนประมาณแล้วนะครับ เพื่อไม่ได้เพิ่มเติมกับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ